กลุ่มพิบูลรักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต สาม โครงสร้างการบริหาร มีนายบรรพตอุปชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทอนนาเพลิน ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม นายบัวใสบ่อคำเกิด ผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกลุ่ม นายชลพัฒน์สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ รองประธานกลุ่ม นางสาวรุ่งฤดีอัปมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลอย รองประธานกลุ่ม นายสงกรานต์บุญพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายม กรรมการและเลขานุการกลุ่ม นายอัชบาลไปแดน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้องไผ่ วัดเวรุวันอุปถัมภ์ เป็นผู้ช่วยกรรมการและเลขานุการกลุ่ม และมีผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่ม เป็นกรรมการบริหารงาน โดยการมอบหมายจากท่านสุภชัยศรีหาใต้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ให้ท่านกิติชัยสารักษ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม พร้อมด้วยท่านสน.รพีพันธ์โคตมะ รับผิดชอบดูแลกลุ่มโรงเรียน
พิบูลรักษ์เมืองแก้วแผ่นดินธรรมหลวงปู่ใหญ่ คอยปกปักลูกไว้ปลอดภัยนั้นแม่นซุคน สุขกะสุขลื่นล้นบ่มีหม่นเนาะหมองสี ญ้อนว่าบารมีธรรมหลวงปู่นำค้ำชูไว้ ประเพณีสืบสร้างงานโคมลมอุดมซืน บูชาปู่เทพไทได้กลับขึ้นสู่สวรรค์ พิบูลพันธุ์แพรฝ้ายมางามหลายแท้น้อพี ลวดลายงามอีหลีผ้ามัดหมี่เฮาพี่น้องย้อมครามแล้วแม่นงามหลาย ละมาโอกาสบัดนี้ขอนำสู่สถานศึกษา สามตำบลขอนำพาท่านผู้ฟังมาพบพ้อ สถานศึกษานั้นเฮามีกันสิบหกแห่ง ถิ่นตำบลบ้านแดงมีห้าแห่งพู้นเด้อเจ้า สิจ๋าเว้าสู่ฟัง
อนุบาลพิบูลรักษ์นั่นคือสถานศึกษาใหญ่ โรงเรียนคุณภาพเพิ่นก็ได้เด่นแท้คุณธรรม วิชาการก็เลิศล้ำ มีผู้นำที่กล้าแกร่ง ซอยกันสร้างกันแปลงแยงบ้านให้ส่องใส นามผอ.ชลพัฒน์เด้อเจ้า ซุมหมู่เฮาจำได้บ่ รองผอ.ณัฐพงษ์ผู้รูปหล่อ เพิ่นได้มาซอยค้ำโรงเรียนนั้นให้รุ่งเรืองซั้นแหล้ว
อีกบ้าน โพเพิ่นกะได้รักษาการในตำแหน่ง ชลพัฒน์เพิ่นเบิ่งแยงพร้อมจัดแจงลูกเต้าเลาได้เป็นอย่างดี ผ้ามัดหมี่เพียรสร้างส่งเสริมจนว่าคล่อง มัดเป็นเครือของน้องเด็กป่องแท้ญ้อนคุณครู ญ้อนว่าเราคนน้อยจั่งสอนน้อแบบเครือข่าย อาศัยสื่อที่หลากหลายสอนลูกศิษย์ถ้วนหน้า บ่ปะถิ้มให้เปล่าดายซั้นแหล้ว
อวยมาฟังทางนี้มีสถานศึกษาใหญ่ บ้านชัยวานโนนลือชัย อยู่บ่ไกลดอกพี่น้องสิจ๋าต้านสู่ท่านฟัง สุพรรณนามดีนั่นตำแหน่งท่านคือผอ.ภาวนามยปัญญาน้อคือปรัชญาโรงเรียนท่าน อ่อนซ้อนนาฏศิลป์ถิ่นพื้นบ้าน วิชาการเพิ่นกะเด่น มวยไทยมีให้เห็น หากท่านมาโรงเรียนนี้สะอ่อนแท้แม่นบ่ลืม
ผ้าย้อมครามงามยิ่งคือความจริงที่ปรากฏ มีลวดลายงามงดร่วมสืบสานตำนานไว้ พิบูลพันธุ์แพรฝ้ายเด็กหญิงชายได้สวมเด่น ถักทอมือกะเป็นญ้อนพ่อแม่สืบสานไว้ลูกหลานได้แม่นศึกษา ปภัชญางามล้ำคมขำนามผอ. พัฒนาโรงเรียนน้อให้เด่นสวยน่าชมยิ่ง จริงบ่จริงให้มาแยงกันได้เพิ่นมีความจริงใจที่บอกให้ได้ตั้งต่อ ดงยางพรพิบูลอยากพบพ้อซุมเจ้าผู้ซุคน เด้อพี่น้องเอ๋ย
อีกโรงเรียนที่ห้า สิรินยาผู้งามเด่น คุณธรรมมีให้เห็น วิถีพุทธเพิ่นกะได้ วินัยนั้นเพิ่นกะมี หนองผักแว่นบ้านนี้อีกดอนเขืองเป็นบ้านคู หมู่ป่าบอนจนจนจนไทบ้านเอาบ่ไหว นำมาเป็นของต้อนสะอ่อนป่าเพิ่นตากแพ ได้แนวแซ่บแท้ๆ แม่นมาเยี่ยมดอกยามกันซั้นแหล้ว
อีกตำบลเด้อผู้ข้าขอนำพาทุกๆฝ่าย พบตำบลนาทรายขอบรรยายให้พี่น้องได้พบพ้อห้าโรงเรียน ลำดับหนึ่งมาจ๋าเว้าพี่น้องเฮามายามแหน่ หนทางเที่ยวสะดวกแท้ตั้งแท้แลอยู่บ่ไกล บ้านนาทรายน้ำลอดนั้นวิชาการเพิ่นกะเก่ง คุณธรรมเพิ่นกะเคร่งเก่งแท้แม่นลูกเสือ ลัดดาวัลย์เพิ่นสร้างถางทางยากกะบ่หวั่น คันว่าบรรลุแล้วสำเร็จได้กะจั่งเซาซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย
อีกพี่ใหญ่นามบ้านท่อนนาเพินเจริญสุข ปานบ่มีความทุกข์เฮ็ดสิ่งใดสำเร็จล้วน ผอ.อยู่กับบ้านถิ่นฐานบ้านเนานอน พัฒนางานสอนให้เด่นดังนอดีได้ บรรพตคือนามท่านกล้าแกร่งดังขุนเขา เทิงลองเบญจมาศเลาทั้งทีมงานกะซอยส่วน สะออนเด้โป่งลางเจ้า ซุมไทเฮาได้ม่วนซื่น อีกทีมงานยิ้มระรื่น มีรายได้ให้ลูกศิษย์ สะออนเด้
ละสิขอจาตานบ้านดอนม่วงอยู่บ่ไกล ผอ.บรรพต อุปชัยมาซอยไขปัญหาแก้ เป็นโรงเรียนน้อยน้อยแต่ยิ่งใหญ่น้ำใจคน คณะครูกะอดทนญ้อนหลูโตนน้อเด็กน้อย บ่อยากให้ลำบากเด็กเดินไกลไปทางอื่น พี่น้องครูจึงหยัดยืนพัฒนาซุด้านอยู่บ้านน้อยดอนม่วงเฮา ด้วยจุดเด่นสิขอเว้าซุมเฮามีป่าใหญ่ เก็บเห็ดกินกะได้ได้เรียนรู้จากของจริงแท้แหล้ว
บัดนี้ขอเอ่ยกำบ้านดินดำและน้ำซุ้ม ทั้งนกหงส์มาซุ้ม มีปูป่าจอบบอนสะอ่อนแถ่ไทยอีสาน หน้านกหงส์หมู่บ้านมีสายธารผ่านสายใย กับเสรีมีชัย คนหมู่ไกลหมู่ไก่ ฮู้จักแท้แม่นเถียงนา การศึกษาเฮานั้นเพิ่นสร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่าง เน้นวิทย์เป็นแนวทางเสริมทักษะเด็กได้ก้าวหน้าสร้างชื่อเสียง เพิ่นบ่ได้ย่อท้อ ผอ.ธีรวุฒิ พัฒนาถึงที่สุดดังปรัชญาโรงเรียนอ้าง ว่าแสงสว่างนั้นส่ำปัญญาบ่มีท้อ แม่นอีหลีแท้ละน้อ ขอพี่ๆน้องๆมายามได้แม่นซุยาม
อีกโรงเรียนที่ห้ามีนามว่าบ้านหนองไผ่ อัชบาลคนผู้ไคใบแดนสกุลเจ้า เพิ่นมาอยู่แปงสร้างถางทางให้แปนปิน พลิกแผ่นดินที่ร้อนเผาได้ให้ซุ่มเย็น มารยาทเด็กกะได้ถามไถ่รู้จักความ วิชาการในภาพรวมเพิ่นกะเด่นและดีได้ แวะไปยามแหน่เด้อท่านเบิ่งผลงานลูกหลานแหน่ บรรยากาศกะดีแท้ เห็ดกะหลายแท้แท้ ร่มเงาไม้ได้พักคิงพู้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย
อีกตำบลไทพี่น้องให้เหลียวมองจ้องมาแหน่ ผู้สาวครูมางามแท้ดอนกอยนั่นหกโรงเรียน รุ่งฤดีคือนามท่าน ผอ.เก่งศรีดอนกอย พัฒนาบ่มีถอยบรรลุผลเป็นดังเป้า เสียงดนตรีก็เสียงห่าว สาวนางรำก็ม่วนซื่น ทีมงานยิ้มระรื่นสะออนแท้วิชาการ ลูกศิษย์เก่งรอบด้านญ้อนว่าเชื่อคำครูบา ผู้เพิ่นปูทางมาบ่เคยหวงเนาะความรู้ เบิ่งเอาเด้อซุมเจ้า พรหมวิเศษเขาสร้างงาน เป็นอาชีพให้ลูกเต้าหลานน้อยได้เฮ็ดตาม
อีกโรงเรียนที่ท่านรักษาการนั่นคือเก่า พัฒนามาแต่เค้าบ้านไทน้อยเพิ่นดูแล ถึงเฮาเป็นโรงเรียนน้อยบ่เคยด้อยดอกราคา ส่งเสริมงานการศึกษาให้เข้าถึงทุกคนได้ อีกทั้งงานอาชีพก็เป็นหนึ่งในตองอู ญ้อนว่ามีคุณครูเพิ่นใส่ใจกับเด็กน้อย เอาใจช่วยทุกทุกท่านให้ฝ่าฟันความลำบาก ญ้อนว่าเป็นโรงเรียนน้อยอย่าปล่อยถิ้มให้เปลี่ยวใจเด้อเจ้านายเอ๋ย
สิกล่าวถึงฝ่ายกำหวานใหญ่ประชาคม ผุดน้ำใสแหล่งอุดม ซื่นชมปูปลาบอน อ่อนซอนหลายแท้เดะล่า ชุมชนมาพัฒนาซอย ให้โรงเรียนของเด็กน้อยเจริญได้คู่ขนาน หากกล่าวถึงทางด้านวิชาการก็สุดเด่น ระดับเขตก็ได้เห็น เป็นที่หนึ่งก็ได้ภาษาไทยนั้นที่ผ่านมา ผอ.สาวโรงเรียนนี้เปรมฤดีคือนามเพิ่น ผู้ขาวสูงเจิ้นเทิน เชิญทุกท่านมาเยี่ยมยามแหน่เด้อ
ปูป่าตาลคุ้มบ้านงานจักสานเลื่องลือชื่อ เอกลักษณ์ที่เด่นคือต้นยางสูงเทอเลอโนนบ้านอยู่โรงเรียน ท่าน ผอ.เฮานี่หน้าตาดีหาไผทอ จักรพรรดิคนรูปหล่อบริหารงานเก่งแท้บ่แพ้แม่นผู้ใด ดงยางน้อยนามบ้านอีกโนนตาลหมู่บ้านครู นักเรียนก็มีแต่ผู้รู้รู้คุณครูนั้นก็ผู้งาม ซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย
หนองบัวสะอาดนามบ้าน อีกโพคำมาเรียนร่วม พัฒนาในภาพรวมวิชาการนั้นก็พร้อม งานอาชีพก็เก่งหลาย ปลูกหน่อไม้เอาไว้ หน่อใหญ่ๆตาอ่อนซอน ถึงเวลาก็มาสอนการถนอมอาหารนั่น คือขยันแท้น้อเจ้า อ้าย ผอ.คนรูปหล่อ สุจินดาเพิ่นบ่เคยย่อท้อ เฮ็ดได้ทุกสิ่งอัน ความสะอาดสะอ้านเด่นชัดบริบท นับเป็นสิ่งที่งามงดเกิดขึ้นมาในตอนนี้ ฮักอีหลีเด้อพี่น้อง ลองมาชม ผอ.ใหม่ แวะมาให้กำลังใจ ทั้งคุณครูและเด็กน้อย มีแฮงสร้างแม่นต่อไปแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย
มามาเบิ่งทางพี้อย่าฟ้าวหนีไลลาผ่าน ท่าน ผอ.สงกรานต์เพิ่นยังยืนยิ้มเป้ยอยากจ๋าเว้าสู่ท่านฟัง นายยมมีนามยั่งเฮ็ดงานหยังกะดีเด่น คุณธรรมเพิ่นกะเน้นกีฬานั้นบ่เป็นสอง อีกส่งเสริมนักร้องปั้นลูกศิษย์เสียงทองให้ลำร้องฮีตคองเกิน ครูผู้สาวก็มีแต่ผู้เปิ่นเวิน เป็นโรงเรียนสตรีล้วนงามแท้หรือว่าใด งานอาชีพนั้นก็ได้สอนสั่งให้กับศิษย์ ถุงผ้ามีชีวิตสร้างเสริมอาชีพได้ นักเรียนมีเงินใช้เสริมให้แม่นครอบครัวซั้นแหล้ว บ่อยากไกลจากหน้าแต่เวลาผัดมาไล บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหากด่วนมา เป็นจั่งใดน้อเจ้าข้าผู้รับฟังอีนางกาว ถ้ามีใจจูดจ้าวให้เจ้าฟ้าวแว่มายามแหน่เด้อ พิบูลรักษ์ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า